สวัสดีครับพบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์เป็นพนิษฐ์แล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับวันนี้อยู่กับคันนี้ครับ Nissan Serena S-Hybrid นะครับตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ 1,469,000 บาท มีอะไรเด่นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถที่นำเข้ามาจากทางมาเลเซียนะครับ ประกอบแล้วก็นำเข้ามาที่เมืองไทยเอามาขายอยู่นะครับ การดีไซน์อะไรต่างๆนะไฟหน้านะครับ ดูนะครับเป็น LED projector เข้ามาให้นะครับ มี Daytime Running Light มาให้นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะ เรียกได้ว่าสเปคเดียวกับที่อยู่ในเมืองนอกเลยนะครับ อันนี้ใส่เข้ามาให้นะ ดูนะครับ การดีไซน์การออกแบบอะไรต่างๆ นี่ก็ดูลงตัวดูสวยงามหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับยางใช้ของโตโยนะครับ ขนาด 195 65 R15 นะครับดิสเบรก4ล้อนะยางอาจจะดูเล็กๆไปหน่อยนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น16เนี่ยอาจจะดูเต็มซุ้มล้อนะครับ ความปลอดภัยให้มาครบคันนะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็มีกล้อง Around View Monitor 360 องศานะ เอกลักษณ์ของทางนิสสันเขานะครับ กระจกคันนี้นะ พูดง่ายๆว่ามีถึง 10 บานนะ มีตรงหูช้างบานใหญ่ เข้าไปนั่งข้างในทัศนวิสัยโปร่งทีเดียวนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าในราคาระดับต่ำกว่า1.5 ล้านสไลด์ไฟฟ้าสองข้าง มีเขาเจ้าเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะ เตะเปิดได้อะไรได้เช่นเดียวกันนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ ไฟท้ายโอ้โหเนี่ยเป็นสีใสๆออกมาแล้วก็เป็นแบบ LED วิ่งมาเต็มนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ตัวนี้มีแค่รุ่นย่อยรุ่นเดียวก็คือตัว Highway Star ถือว่าเป็นตัวท็อปของเขานะครับ ฝาท้ายนะ ตัวนี้นะ เปิดแบบนี้ใช่ไหมมันกว้างไปไม่ได้ นะครับ ต้องเปิดแค่นี้พอ อันนี้ก็คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับ เปิดแบบแยกโซนได้ครึ่งเพื่อที่จะเอาของวาง พวกกระเป๋าเดินทางอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ความอเนกประสงค์เขาเบาะมันก็ยังสามารถที่จะพับได้ด้วยนะแถว3นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะเบามากนะ ปิดมือเดียวก็ได้นะครับ ตัวนี้ที่เปิดจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ มีที่ปัดน้ำฝนมาให้นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกตรงที่ 3 เข้ามาให้ มีเซ็นเซอร์ มีกล้องหลังให้นะครับ ตัวนี้เรียกว่าดีไซน์ภายนอกนั้นสวยงามทีเดียวครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ พามาดูภายในห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้สามารถเข้าแบบ Smart Entry ได้นะครับ กดเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งจะเป็นเบาะหนังที่ทำแบบafter market พูดง่ายๆแต่ว่าสามารถที่จะสั่งจากโชว์รูมได้นะครับ ประตูนะครับ ไฟฟ้าสามารถเลื่อนได้จากตำแหน่งคนขับกดเปิดได้นะกุญแจอยู่ไม่เอ่ยอยู่ นะ นี่เปิดไฟฟ้าได้นะสองฝั่งเลยนะครับ เปิดปิดนะครับ กดอีกทีนึง นะแล้วก็มีเซ็นเซอร์มีอะไรต่างๆเข้ามาให้นะครับ จอตรงกลางขนาด 10.1 นิ้วนะครับแล้วก็จะมี Information อยู่ตรงนี้นะแล้วก็สามารถที่จะ control อะไรต่างๆได้นะครับที่ปัด ที่บังแดดด้านหน้านะครับไม่มีไฟมาให้นะครับแต่ว่าสามารถกดไฟตรงนี้ได้นะครับก็เรียกว่าบานใหญ่นะแล้วก็ ดึงมาบังด้านข้างได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าใหญ่ทีเดียวมีที่จับโหนขึ้นมาแต่ว่าจริงๆเนี่ย ground clearance คันนี้ค่อนข้างต่ำ มันเท่ากับ passenger car คือรถเก๋งธรรมดาเนี่ยก้าวขึ้นลงง่ายกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะต่ำพื้นนะครับเกียร์เป็นแบบ CVT นะเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับ S Hybrid นะเป็นระบบ Mild Hybrid นะ มีแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 200 นิวตันเมตรนะครับตรงนี้ก็มี option อะไรต่างๆวัสดุต่างๆตรงนี้มีเก๊ะเข้ามาให้อีกนะครับวางของได้นะจอเป็นแบบ Dual Cockpit นะครับระดับ 2 ชั้นนะตรงนี้นะครับ ฝาถังน้ำมันอะไรต่างๆเข้ามาให้ตัวนี้ เบรกเป็นเบรกเท้านะครับเหยียบอยู่ตรงนี้นะเบรกเท้าแอร์นะครับตรงนี้แยกโซนได้แค่เฉพาะด้านหน้ากับด้านหลังคนขับคู่หน้านะครับใช้ร่วมกันนะแยกฝั่งคนขับกับ passenger ไม่ได้นะครับตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของให้อีกนะครับต่างๆมีเก๊ะให้มีอะไรให้นะครับ power outlet อยู่ตรงนี้นะครับ USB มีตรงนี้ซ่อนไว้ด้วยนะนี่อยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับรวมไปถึงตรงนี้นะครับเป็น HDMI แล้วก็ช่อง USB แล้วก็ตรงนี้ก็คือกดดูกล้องอะไรต่างๆนะครับก็จะมาขึ้นจออยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับมันสามารถจะ walk to นะครับจากด้านหน้าเนี่ยเดินเข้ามาตรงนี้นะครับเดินเข้าไปข้างหลังได้เลยมีของอยู่ผมไม่กล้าเดี๋ยวเหยียบพลาดนะขอขึ้นมาตรงนี้แล้วกันคู่ตรงกลางแถว2นะครับเป็นเบาะแบบ captain seat นะครับสามารถที่จะปรับ เอาที่เท้าแขนลงมาได้นะครับ ตรงนี้แล้วก็มี belt แต่ละตำแหน่งมีมาให้เบาะสามารถเลื่อน ขึ้นลงได้นะครับเดินหน้าถอยหลังได้อันนี้ปรับเบาะเอนแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลื่อนอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะเพิ่ม space ในตำแหน่งของคนนั่งแถว2แล้วก็ด้านข้างครับเขาจะมีม่านขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องติดฟิล์มแต่ถ้าเกิดอยากจะให้แอร์มันทำงานไม่หนักมากก็ติดฟิล์มเพิ่มนะครับรวมไปถึงนะตรงนี้มีโต๊ะเล็กๆนะครับวางก้งวางแก้วอะไรต่างๆได้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ยังมีที่แขวนนะครับตรงนี้นะรองรับน้ำหนักได้ถึง9กิโลเลยนะครับแล้วก็มีช่องใส่ของตรงนี้ได้รวมไปถึงนะครับมีจุดเล็กๆที่ใส่ใจรายละเอียดได้ก็คือช่องเสียบ USB นะครับตรงนี้เข้ามาให้อยู่ นะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็มันสามารถที่จะ walk through อย่างนี้ เข้ามานั่งแถว3ได้นะผมพับเบาะเพื่อที่จะให้ ดูตำแหน่งคนนั่งง่ายๆหน่อยนะครับเข้ามานั่งปุ๊บเบาะตรงนี้มันก็ยังสามารถที่จะ ปรับเอนได้อีกอันเนี้ยมันชิดไปเพราะว่าตัวเนี้ยเลื่อนมาสุดนะครับแต่มันสามารถที่จะปรับเลื่อนเข้ามาได้ Headroom สูง 170 ยังเหลืออยู่ นะครับยังเหลืออยู่แล้วก็มีช่องแอร์ให้เรียกได้ว่าทุกตำแหน่ง นะครับด้านข้างก็มีอีก4ช่องแล้วก็สามารถที่จะปรับ คุมอุณหภูมิแรงพัดลมจากตรงกลางได้แยกเป็นแบบ2โซนแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับ belt เขาจะอยู่ตรงหัว นะครับลูดออกมาดึงออกมาตรงนี้นะแล้วก็เบาะสามารถที่จะ พับได้ตัวตรงกลางถ้าไม่มีคนนั่งก็เอาหัวหมอนเก็บไว้ด้านข้างก็จะมีช่องเสียบไว้อยู่นะครับแล้วก็จะมีช่อง ที่เป็นเก็บอะไหล่อะไรต่างๆจะอยู่ด้านข้างนะครับพวกแม่ลงแม่แรงอยู่ตรงนี้แล้วก็มีที่วางแก้วรวมไปถึงจะมี USB ให้ทุกตำแหน่งเลยนะแล้วก็อีกนิดนึงฝั่งนู้นไม่มีจะมาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายก็คือ เปิดประตูนะครับไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้พร้อมปุ่ม USB เปิดปิดได้ก็สามารถที่จะขึ้นลงได้แบบง่ายๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะจุดเด่นของเขานะภายในมาดูโปร่ง กระจกทั้งหมด10บานข้างหน้ามีหูช้างอีกคู่หนึ่งนะครับแล้วด้านหลังหน้าหลังทั้งหมด10บานลองมานับดูนะก็เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูแล้ว feeling ในการขับแล้วก็การนั่งจะเป็นยังไงตามผมไปเลยครับตอนนี้ก็อยู่ในตัว Nissan Serena ตัว S Hybrid แล้วนะครับแล้วก็อยู่กับคุณโจ๊กนะครับ
ครับ
ก็ขาประจำของผม
ครับ
เขายกให้ผมเป็นอะไรนะ
เป็นอะไรวะ
instructor ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่ car influencer
กูรูกูรูกูรูนะมาอ่ะ อันนี้สิ่งที่จะแตกต่างจากคันอื่นๆ เมื่อกี้จริงๆแล้วอ่ะไปถ่ายคันสีขาว
อืม
สิ่งที่จะไม่เหมือนกับคันสีขาวเลยบอก
นี่เบาะดีอะผมว่าเบาะหนังเขาใช้หนังดีอ่ะ
เกรดเนี่ยลายมันคล้ายๆกับในตัวนิสสันเทอร่า
เออ ผมว่าหนังนี้แม่งไปเมืองคานได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนังดี
โอ้โหโบ๊ะบะ แง่
<laughs> โอเคโอเค
นะ
อ่ะ
อันเนี้ยมันเป็น option เสริม
เออ
เขาก็ทำให้ดูแต่ว่าถ้าอยากได้จริงๆอ่ะ
อืม
บอกกับ เซลล์ที่ปรึกษาการขาย
เฮ้ยผมว่าอันนี้แนะนำต้องทำต้องทำ
เพิ่ม บ้านเราอ่ะฝุ่นมันเยอะ
เออ
เบาะเดิมเป็นเบาะผ้าที่เราให้เห็นกันอันโน้นตอนที่พามาดูในรอบคัน
อืม
นะอันนี้เป็นเบาะหนังแล้วก็หนังดีนะครับนั่งแล้วไม่ร้อนลายอะไรต่างๆเกรดคือหนังเกรดดี
อืม
มูลค่าประมาณ 20,000 บาทอันนี้ลองคุยกันดู
อืม อืม
นะครับว่ายังไงบ้างทีนี้คุณโจ๊กขับแล้วผมขับแล้วแล้วตอนนี้กำลังขับอยู่
ครับ
อันนึงที่ผมจะบอกก่อน ขับขามาเนี่ยขับแบบหลิงเลี้ยงหลิงเลี้ยงนะ
อืม
ขึ้นเนี่ยดีสุดได้18กว่า
เฮ้ยมันไปคือด้วยระบบถึงแม้จะเป็น Mild Hybrid ก็เหอะมันก็ยังมาช่วยให้มันประหยัดขึ้นกว่าเดิมอีกนะ
สิ่งหนึ่งที่ช่วยด้วยเกียร์
เออ
CVT
เออ smooth
smooth มากแล้วก็คันนี้มันเน้นความนุ่มนวล
อืม อืม
นะครับแล้วก็แบบ smooth แบบที่คุณโจ๊กบอกเวลาเร่งอะไรต่างๆเนี่ยผมกด
อืม
มันไม่กระโชกโคกห้า
คือมันเป็นมิตรกับคนนั่งด้วยไงเออ
ถูก
อืม
ตรงเนี้ยโอเคเลยก็คือมาโอเค ตัว torque เขาอ่ะ
อืมฮึ
มันแค่ประมาณ200เองแต่ถือว่าถ้าวิ่งเนี่ยแล้วคุณไม่ใช่คนเท้าหนักอ่ะ150แรงม้า200นิวตันเมตรตอนนี้โหลดอยู่5คนจริงๆต้องบวกอีกหนึ่งด้วยเพราะคนนั่งคนหนึ่งอ่ะแบ่งได้อีก2คน
อืม อืม อืมก็
น้ำหนักก็ overload
มันก็โอเคนะเป็นแบบครอบครัวดีมีแบบว่าวัยรุ่นมีอาวุโส มีอะไรเงี้ย
ถ้าคุณพูดแบบนี้มีครอบครัวแนวอาวุโสแล้วยิ่งถ้ามีผู้สูงอายุนะ
อ่า อ่า อ่า
คันนี้เหมาะ ground clearance เขาต่ำแล้วยิ่งเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า
ใช่ เออ
มันทำให้คุณ ขึ้นรถได้ง่าย
เฮ้ยแต่มันเจ๋งนะมันเปิดประตูข้างได้หลายรูปแบบทั้ง กด
กดเตะ
ทั้งคนขับแล้วก็ที่เจ๋งคือเตะ
เตะเปิดได้
เอออันนี้เออ
มี kick sensor
ใช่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 
ก็เรียกมาครบก็คืออย่างที่คุณโจ๊กบอกไปภายในมันกว้างขวางสะดวกสบายนั่งได้และยิ่งตำแหน่งคนขับเนี่ย
ครับ อืม ใช่ อืม
ทัศนวิสัยมันโปร่งแม้ว่าคันมันใหญ่นะ
เฮ้ย กระจกมันใหญ่มากไง
กระจกมันใหญ่มากแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย
อืม อืม
ถ้าสมัยก่อนเราก็เรียกกันหูช้าง
ใช่
เราเรียกตรงกระจกของเสาเอแล้วกัน
อ่า
ให้มันดูดีหน่อย
อืมใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ความไม่สายโดยรวมดี
คือปกติแล้วมุมบอร์ดมันจะคือเสาเอแต่อันเนี้ยมันไม่บัง
อ่า ไม่บัง
มันมีกระจกเข้ามากระจกนับรอบคันเนี่ยทั้งหมด10 บาน
อืมก็ยังแพ้นะ
แพ้อะไรอ่ะ
พับเบาะได้13แบบ
โอ้โห
และมีที่วางแก้วทั้งหมด14จุด
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงล่ะแจ่มปะล่ะแอร์แยกโซนหน้าหลัง
ท่องมาดี
เป็นไง
แต่ว่าข้างหน้าไม่ได้แยกผู้โดยสาร
ก็หนาวหนาวไปด้วยกัน
โอ้ถูกข้างหลังเนี่ยมันปรับโซนได้อย่างที่คุณโจ๊กบอกมีปรับพัดลมได้มีปรับตัวอุณหภูมิได้
อ่า ใช่ อืม
แล้วก็ช่องแอร์มีทุกฝั่ง
ก็แปด
8
เออเย็นเย็น
แล้วก็ USB ทุกตำแหน่ง
เออกระจายอยู่ทั่วคันเลยนะ
ข้างหน้าตรงนี้มี1ไงแล้วก็มี HDMI
ใช่ มี HDMI เออใช่
แต่ว่าของคนขับต่างหากก็มีครับซ่อนอยู่ในนี้
อ๋อเยอะอยู่เหมาะกับครอบครัว
เยอะอยู่ แล้วก็เบาะหลังเนี่ยคู่หลังเนี่ยตรงเนี้ยแต่ละฝั่งก็มี
อ่า มีที่ชาร์จ
แล้วแถว3ก็มี
มีถาดให้
ใช่
อืม
มีถาดวางแก้วน้ำทำกินข้าวได้
เอ๊ะ แก้วน้ำรองแล้วล็อกดี
ล็อกดีนะ
ล็อกดีล็อกดีล็อกดีเป็นก้ามปูอะ feel เหมือนก้ามปูอะ
ไม่ lock and lock นะ
ไม่ล็อกกันล็อกอันนั้น
นี่เห็นนะอันนี้เขามีเตือนออกนอกเลน
เฮ้ยจริงเหรอผมได้ยินนึกว่าใครส่ง AirDrop
โอ้โหคุณพระ
เฮ้ยเสียง เขาโอเคโอเคครับ
มันสามารถตั้งได้
อ๋อ
แล้วจอกลางเนี่ย
อืม
10.1 นิ้ว
อืม
นะตรงนี้โอเคเลยแล้วก็หน้าจอเป็นแบบ Dual Cockpit นะพูดได้ถูกนะแล้วก็มีช่องซ่อน
อืม อืม อ๋อมีช่องเก็บของเฮ้ยเออกระจุกกระจิกดีเหมาะสำหรับ
ใส่ ของเต็มเลย
จริงๆนะมันเหมาะครอบครัวที่แบบว่าโอ้โหช่อง
วางกล้องวางแก้ว
บอกไม่ถูก
แล้วจุดเด่นเขาอีกอันหนึ่ง walk through ได้ เด็กๆเล็กๆเดินเข้าไปเลย
อืม
สะดวกสบาย
สบายฝาหลังอย่างที่บอกไปแล้วเปิดได้สองแบบ
สองแบบ ครึ่งบานกับเต็มบานแล้วก็เบาะพับแขวนได้ใส่ถุงก๊อฟ2ใบ
อ่าใช่ใช่ดีดีแจ่มแจ่ม
สบายๆ แล้วหรือว่าคุณไปแล้วคุณมีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเดินทางต่างประเทศไปกัน 4-5 คน
อืม
ขนไปได้เลย
เอ้ยแต่หมอผมปกติถ้านั่งรถยาวๆอย่างเงี้ยผมจะมึนหัวไหม เมื่อกี้ตอนขามาไปลองไปนั่งแถวสองดูเอ้ยไม่มึนอันนี้ถือว่าโอเค
แถว2ผมก็ถือว่าโอเคนะ
เอ้ยแต่เมื่อกี้ขามานี่มาเร็วนะ
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเลยนะเออก็ถือว่าไม่มึน
เร็วแล้ว ช่วง rebound ในช่วงรอยต่อถนนตรงเนี้ย
อืม อืม
มันยังมีการซับแรงมันไม่ตึงตังนะ
อ่า
คันเนี้ย ช่วงล่าง มันนิ่มนวลมากแล้วก็ซับแรงดี
อาจจะมาจากด้วยช่วงล่างซับดีแล้วก็ตัวแม็กกับยางอะไรคนอาจจะมองว่ามันอาจจะเล็กไปหน่อยแต่เพียงแต่ว่ามันกลมกล่อมกว่าตัวรถ
ผมว่ามันเหมาะสม
ถ้ามัน
แม้ว่าจะดูแบบมันเล็กไปใน 15
เล็กไปหน่อยอ่า
ล้อ15 16นะ
อ่าถ้าไปเอาอีกรุ่นมาใส่ก็น่าจะเต็มกว่านี้
ดูเต็มกว่าสวยกว่าแต่ว่าจะกระเทือน
อ่าอ่า เออใช่ก็ต้องแลกกันต้องแลกกันอืม
มันจะกระเทือน แลกกัน นะครับ
อืม
อันอื่นอัตราเร่งไปแล้วระบบเบรกอะไรต่างๆโอเคเลย
อืม
นะแล้วก็วิ่งยาวๆถ้าขับเนียนๆผมว่า 14-15 มีให้คุณเห็นได้แน่นอน
นะ
นะครับ แถว2อย่างที่บอกไปลืมบอกไปอีกอันนึงคือบอกเป็นแบบ captain seat คู่หลัง
อื
แถวตรงกลางเนี่ยคู่ตรงกลางเนี่ย
ม อ่า
นะ captain seat แล้วก็มีม่านให้
อืมม่าน
มีม่านดึง
ม่านเต็มเกือบเต็มบานอะใบใหญ่มาก
เกือบเต็มบาน ก็กันแสงแดดได้อีกก็เรียกว่าครบเหมาะกับเป็นรถครอบครัวหรือ
อืม รถประจำตำแหน่งก็ดีนะ
ได้นะ
นะไม่ต้องเป็นแบบว่าซีอีโอใหญ่มากนะแบบ
ไม่ต้อง
เออ
แล้วเบาะแถว2มันเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ก็เพิ่ม legroom เข้ามาอีก
อืม
headroom มันโปร่งทรงกล่องอย่างเงี้ย
อ่า
มันโปร่งมาก
อ่า
นะสูง170ก็นั่งสบายเบาะมันอาจจะดูเล็กไปหน่อยสำหรับ เวลาคุณนั่งแต่ว่ามันก็นั่งสบายนะ
อ๋ออ่าอ่า
นั่งไม่เมื่อยนั่งไม่เมื่อยมันลองเกือบต้นขานะ
ถ้ามัน ถ้ามันยาวขึ้นมาอีกสักนิ้วเนี่ยผมว่าเออ
นิดนึง perfect perfect
แต่สำหรับผู้อาวุโสที่ขาสั้นก็ไม่เป็นไรมั้งมันก็พอดีน่อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งพอดีนะก็โดยรวมๆก็ถือว่าโอเคเลยจุดเด่นเขาก็ยังที่บอกความ
ผมชอบอันนี้ด้วย
แต่ว่า
มันนั่งแล้วมันสบายผมชอบนะเวลาจะนั่งขับยาวๆแล้วแบบจุ้ยมือนึงอะ
ตินิดนึงได้ไหม
ทำไมอะ
มันล็อกไม่ได้อะ
ทำไมอะ
มันล็อกไม่ได้ไง
อ๋อ
ผมอยากอยู่อย่างเงี้ยอยากให้มันสูงขึ้นมาหน่อย
แล้วใครมันจะบ้าสูงขนาดนี้ล่ะมันก็ต้องประมาณนี้
อ่ะ ผมอยากจะให้ประมาณนี้มันไม่ล็อกไง
อ๋อ
เนี่ยตรงเนี้ยแต่ว่าพอเวลาจับแล้วลองอย่างเงี้ย
อืม
มันโอเคมันกำลังดี
ใช่ไหมกำลังนั่งสบายเพลินๆนะ
กำลังดีกำลังดี นะ blind spot ก็มีให้ระบบความปลอดภัยเรียกได้ว่าครบมีกล้องด้านหน้าตัวเรดาร์ตัวนี้นะครับเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกให้
อ่า อืม
นะครับตรงนี้มีมาให้ blind spot มีมาให้หลักๆผมก็อยากได้ blind spot แหละ
อืม
แล้วด้วยตัวรถแม้ว่ามันจะดูคันมันยาวๆเนี่ยนะแต่เวลามาขับแล้วมันคล่องตัวนะ
อืม อืม
พละกำลังอะไรผมก็ถือว่าพอดีไม่ขาดไม่เกิน
อืม
ไม่ได้เหลือกำลังดี
ใช่
นะแล้วก็ซับแหละอีกอันนึง
อืม
เสียงภายในห้องโดยสาร
เงียบ
เงียบเนี่ยขับประมาณ100เสียงลมไม่มีเลย
ก็ไม่มีใครคุยกันเลยนะ
ก็เราคุยกันสองคนคนอื่นเนี่ยนะ
ถ้ามีคนคุยก็อาจจะเสียงดังกว่านี้หน่อย
ผมก็ไม่รู้ว่าเงียบไม่เงียบคนแถวสองหลับแล้วอะ
ง่วง
ง่วง <laughs> นะอันนี้ก็ลองดูแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
อืม
ใครอยากได้1469นะครับแล้วก็มีรถพร้อมส่ง
อืม อ๋อ
ไปโชว์รูมปุ๊บเอาวันนี้พรุ่งนี้ได้รับรถเลยทำไฟแนนซ์เรียบร้อยเลย
อ๋อ เฮ้ยแล้วมีประกัน5 ปี100,000 โล
มีให้อยู่แล้ว
แล้วก็5 ปี100,000 โลเนี่ยค่า maintenance เพียงแค่28,000กว่าบาทเองนะ
ไม่ใช่แสน 50,000แสนโล
สองหมื่น ใช่ไหม 5 ปี100,000
แสนโล
โล
5 ปี100,000 โล
ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ20,000กว่าบาท
20,000 บาท
28,000 ก็ถือว่าเออ
28,000 นะ ค่าใช้จ่ายที่ใครกลัวว่ามันเป็น S Hybrid แล้วมันจะแพงไหมอะไรไหมไม่แพง
เอานี่
ก็เฉลี่ย นิดเดียว ครั้งละ2,000
ก็คือเอางี้ว่าระบบไม่เยอะไม่ต้องปวดหัวมาก
ถูกถูกถูก
อ่าค่า maintenance ถูก
ถูก
ใช้งานทนทนไป
ทนไป
ประมาณนี้นะรับส่งลูก
รับส่งลูกใช้เป็นรถออฟฟิศได้เดินทาง
ได้เดินทางกับครอบครัวได้เป็นรถประจำตำแหน่งได้
ครบเครื่องครบเครื่องแล้วก็มันนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำ
อืม อ่าอ่าอ่าเย็น
นะ entertainment ก็มีให้อะไรให้นะครับรองรับ Apple แบบ Apple กับ Android Auto แบบ Wireless ด้วย
อ่า อ่าดีดีดี
อันนี้ นะม่านบังแดดก็มีอันใหญ่
แต่มันไม่รู้ไง
ก็เอาไว้นิดนึงเอาไว้นิดนึง
รู้ไหม เฮ้ยแต่ว่ามันน่าจะ
กรองแสงได้ระดับหนึ่ง
แล้วก็น่าจะดึง
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ดึงไม่ได้อันนี้ดึงยืดไม่ได้นะครับใครสนใจก็แวะไปได้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ดึงไม่ได้ ครับ
1469สามารถรับรถได้เลยนะกับ
นี่คือเบอร์โทร1469
ไม่ใช่ 1,469,000 บาทนะครับกับ Nissan Serena S Hybrid ครับ
ไม่ใช่ อ่าครับ